สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนยามแลง ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนฟ้าพายุจะลงบ่ วันนี้ไอชายืนอยู่ต้น ต้นลูกฟิกค่ะทุกคน เหมือนลูกเดือแหละ เหมือนหมากลูกเดือนั่นแหละทุกคน ลูกฟิก <laughs> ต้นน้อยๆเองนะ ต้นแค่นี้ แต่ดกมากค่ะทุกคน ดกมาก อันมื้อนี้อยาก อยากจะมาระบาย อันลงคลิป ลงคลิปตอนนี้นะ เวลา เวลาไอชาจะลงคลิปยาวเนี่ย ไอชาจะปิดคอมเมนต์ค่ะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ ไอ้พวกเกมพนันน่ะ ไอ้เว็บพนันน่ะ มันมาคอมเมนต์กันแบบรัวๆเลย ก็เลยแบบว่า ลงคลิปก็คือแบบว่าต้องลงแล้วก็ปิดคอมเมนต์ไปก่อนสักพัก ผ่านไปจักแบบสักครึ่งชั่วโมงเนาะ จั่งสิมาเปิด บ่ซั้นน่ะเว็บพนันเต็มเลย อย่างเยอะอะ มาอย่างเยอะอะ คอมเมนต์อะ ทักทายกันยามแลงนะจ๊ะ แต่ว่าเบิ่งต้นไม้ อ่า ไอ้ผลไม้อะไรนะ ไอ้หมากผีผาเหรอ วันนั้นตอน ตอนมื้อนั้นเอาลง TikTok แล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่าที่ไทยเราเรียกว่าหมากผีผาว่าซั่น แต่โซนทางภาคใต้อะจะมีหมากอันนี้น่ะ หมากลูก ลูกแขวดน่ะ แป๊บหนึ่ง บ้านเราปลูกหลายต้นจ้ะทุกคน อันนี้ต้นหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นพันธุ์ใหญ่นะ พันธุ์หน่วยใหญ่จ้ะทุกคน ต้นนี้เต็มเลย เห็นปะ เยอะเลย ต้นนี้จะดก เมื่อต้นนี้บ่ทันได้เอาออก จะมีพันธุ์น้อยพร้อม สุกเต็มต้นเลย เด็กน้อยมักกิน มักกินส้ม ไอชากินแล้วคือท้องเสีย วันนั้นกินแค่สองลูกเองก็ท้องเสีย ยืนถ่ายให้เบิ่งเลย อ้วนเนาะ ทำไมอ้วนจังเลยอ่ะ หน้าบวมมากเลย <laughs> หน้าอึ่งลึงเลยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย สิแบบ อาจจะบางทีอาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อ แต่ว่าคลิปสั้นก็สิลงทุกวันนั่นแหละ บางทีคลิปสั้นก็อาจจะไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเอง เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ บ่สบาย บ่อันนี้ คร้าน เอาคร้านว่าซั่น <laughs> ทั้งคร้าน ทั้ง ทั้งแบบไม่สบายด้วยแหละ ก็เลยแบบบางทีอาจจะลง อาจจะบ่ได้ลงคลิปที่เห็นหน้าเจ้าของจั่งซี้นะ แต่คลิป แต่คลิปช็อต คลิปสั้นก็จะลงอยู่ ลง ลงทุกวันนั่นแหละ เพราะว่าไอชาตั้งเวลาลงเนาะ แต่คลิปยาวอาจจะไม่ค่อยได้ลงนะคะทุกคน อันบ่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะว่า ไอ ดี ไลน์ ของไอชาน่ะ เวลาเอาให้เพื่อนไปแอดนะ เขาแอดไม่ได้ค่ะทุกคน เขาแอดบ่ได้ งงคือกัน บางคนก็อยากแอดไลน์มา บางคนบ่เล่น TikTok บ่เล่นเฟซจั่งซี้เนาะ ก็สิแอดหาเราบ่ได้ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน งงคือกัน แต่ถ้า ถ้าผู้ใดแอดบ่ได้ ให้ให้ทักหาทาง TikTok เด้อพี่น้อง เดี๋ยวไอชาสิส่ง คิว อาร์ code ให้จั่งซี้นะ ถ้าใครแบบ เออ แบบว่าอยากบริการสอบถามอะไรจั่งซี้นะ จ้ะ ไม่รู้เหมือนกัน งง ไปเปิด อั่น คลิปเบิ่ง ทำวิธีทำตามเขาก็ มันก็คือเก่าค่ะทุกคน มันก็คือเก่า มันก็ไม่มี มันก็ยังเหมือนเดิม มันก็แอดไม่ได้ ไม่รู้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นหยัง เซ็งเป็ดอยู่ โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไอชาจะไปล่า จะไปลาแขกแล้ว เพราะว่าแขกเขาจะกลับบ้าน เขาจะกลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ